ใครเล่นบทนี้ดีคะ แรงเงาปี 2025 เปิดรายชื่อนักแสดงที่แฟนคลับอยากให้มาเล่น4ตัวละครหลักของเรื่อง หลังจากที่มีกระแสออกมาว่า นันทนาวีรชน เจ้าของนวนิยายชื่อดังแรงเงา ได้ทำการเซ็นสัญญาขายลิขสิทธิ์ให้กับค่ายใหญ่ ซึ่งก็มีความเป็นไปได้สูงว่าทางช่องวัน 31 จะเป็นผู้คว้าสิทธิ์ในการรีเมคครั้งนี้ ถือว่าเป็นละครที่เคยถูกสร้างบนจอแก้ว โดยเฉพาะเวอร์ชันที่แอนทองประสมประกบคู่กับเคนธีรเดชในปี 2544 และเจนนี่เทียนโพธิ์สุวรรณในปี 2555 โดยเป็นเรื่องราวของมูตาและมูนิน ฝาแฝดที่ชะตากรรมพลิกผัน งานนี้เวอร์ชันในปี 2025 จะปังแค่ไหนก็ต้องรอติดตามเลย ส่วนเรื่องตัวละครบทนำนั้นก็มีแฟนๆต่างคอมเมนต์กันสนั่นว่าอยากให้ใครมารับบทนี้บ้าง มาเริ่มกันที่ฝั่งพระนางกันก่อนนะคะสำหรับนางเอกใหม่ดาวิกา ที่ใครหลายคนอยากจะให้รับบทเป็นตัวละครมุนินและมูตามากที่สุดคนหนึ่งด้วยการแสดงที่ทำถึงเกินจะร้ายก็ได้จะดีก็โดน บวกกับ inner การแสดงของใหม่นั้นที่หลายคนยังตราตรึงในบทต่างๆ บอกเลยว่าต้องฟาดเท่านั้นเพราะบทบาทในเรื่องนี้ก็พีคสุดทุกอารมณ์ แถมสาวใหม่เองก็ยังเคยร่วมงานกับทางช่องวันบ่อยๆด้วย งานนี้แฟนๆก็ต่างตั้งหน้าตั้งตารอชม ยังมีอีกคนที่แฟนๆ ต่างลงขันให้มารับบทนี้อีกคนนั่นก็คือใบเฟิร์นพิมพ์ชนก ที่ขึ้นชื่อเรื่องการันตีความคุณภาพมากที่สุดคนหนึ่งในวงการบันเทิง ไม่ว่าจะบทไหนสาวใบเธอก็เอาอยู่ ชนิดที่ว่าทำถึงแทบจะทุกบทบาทจะเต็มแนวละครดราม่าถ้าเกิดว่าสาวใบเฟิร์นเธอมารับบทมุนินมุตตาทางช่องวันแล้วล่ะก็ต้องสะเทือนอารมณ์อย่างแน่นอน
ทำไม แบงค์พันเธอมันใหญ่เท่าฝาบ้านเนาะมันใหญ่กว่าแบงค์พันคนอื่นหรือไง
และทางด้านฝั่งตัวละครนำที่ขาดไปได้เลยนั่นก็คือบทเมียหลวงหรือนพนภา ส่วนนักแสดงที่แฟนๆอยากจะมาให้รับบทนี้คนแรกเลยก็คือกบสุวนันท์ที่เรียกเสียงฮือฮาอย่างแน่นอนถ้าได้สาวเจ้าตัวมาเล่นบทนี้ เพราะว่าถ้าเกิดไปย้อนชมบทเมียหลวงที่สาวกบเคยเล่นแล้วล่ะก็เธอก็ร้ายไม่ใช่เล่นๆ และกบสุวนันท์ก็ถือว่าเป็นนักแสดงที่ทำถึงสุดๆคนหนึ่งเลยก็ว่าได้ และอีกคนที่แฟนๆอยากจะเห็นนั่นก็คือป๊อกปิยธิดา นักแสดงสาวมือวางอันดับหนึ่งเรื่องบทเมียหลวงจนกลายมาเป็นภาพจำและยกให้ขึ้นหิ้งของการมารับบทเมียหลวงเลย เพราะว่าป๊อกปิยธิดาตีบทแตกเล่นออกมาแล้วเป็นธรรมชาติมากที่สุด ถัดมาในบทฝั่งฝ่ายชายกันบ้างดีกว่า อย่างในบทผอ.เจนภพที่ในเรื่องแรงเงาปี 2025 ซึ่งดาราชายที่หลายคนอยากจะให้มารับบทนี้นั่นก็คือดอมเหตระกูล เจ้าของบทบาทมากฝีมือ ด้วยลุคมาสามีที่หล่อทำเอาสาวๆหลง และก็เพราะด้วยหน้าตารวมถึงหน้าที่การงานในเรื่องทำให้ดอมนั้นเป็นอีกคนที่เหมาะสมกับบทนี้มากที่สุด และทางด้านฝั่งบทพระเอกนั่นก็คือวีกิจที่ล่าสุดชาวเน็ตแห่เสนอชื่อเอมสรรเพชญ์ลูกชายของพิธีกรชื่อดังดูสัญญาให้มารับบทเป็นพระเอกในเวอร์ชั่นนี้ที่ทั้งหล่อทั้งเข้มแต่สุดท้ายแล้วบทนี้จะตกเป็นของใครก็ต้องมารอเปิดตัวอย่างเป็นทางการจากช่องวัน 31 เร็วๆนี้